ดื่มกาแฟนะคะ มองน้องแพะไปค่ะ แล้วก็ดูภูเขาหินปูน แพะน่ารักมากเลยจ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ คนไม่เต็มหรือแพะไม่เต็มคะ ใช่แพะใช่ไหมเนี่ย
กวาง
กวางเหรอ กวางหรือแพะ หรือแกะ
อันนี้เขาเรียกแพะบางล็อก
มีกระต่าย กระต่ายน่ารัก อุ๊ย กระต่ายตัวนี้ น่ารักอ่ะ อุ๊ย เจอ หูสวยมากเลย กระต่ายขาว ตัวนี้อ้วนๆปุกปุย กระต่าย กระต่าย มองกล้องหน่อยจ๊ะเอ๋ ชื่ออะไรกันบ้างคะ น่ารัก เขาขายกระต่ายด้วยนะคะ เขากำลังให้อาหาร ว้าว ขึ้นมาถึงข้างบนเลย
เขาแค่จะมาให้อาหาร ที่เขาล่อมมา
จ๊ะเอ๋
นู่นไปแล้วนะเขาล่อมันไปให้อาหารนู่นอ้าว
ว้าย
อุ้ย
<laughs> จ๊ะเอ๋ มาใกล้เชียวตกใจ
เนี่ยมีกระต่ายวิ่งตามเขาเต็มเลยว่าเขาเขย่ากระป๋องมานี่วิ่ง อ๋อ
ฮัลโหล
ไม่ได้ให้เขาล่อมันมาให้ลูกค้าดู ใช้เขย่ากระป๋องอาหารนะ
มีไก่ด้วยค่ะ
ไม่รู้เรากลับมาให้
มีไก่ด้วย อุ้ย ลูกเจี๊ยบ น่ารัก ลูกเจี๊ยบ เจี๊ยบ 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 มาทานกาแฟกันที่เดอะล็อกนะคะ เปิดเพลงเพราะดีค่ะ มีตัวอะไรเนี่ย แพะหรือเปล่าคะ ต้อนรับอยู่2ตัว